สวัสดีครับ Spender Network ครับ คลิปนี้จะเป็นการนำเสนอ การร่วมกลุ่ม หรือการจอยกลุ่ม ในกรณีที่เรา มีเครื่องมีช่องความถี่ 3 ช่องหรือ 2 ช่อง ซึ่งอยู่คนละช่องกัน แต่เราต้องการจะเอา 2 ช่องนี้เข้ามาให้สามารถพูดคุยกันได้คือการจอยกลุ่มนั่นเอง ซึ่งแน่นอนในวิทยุสื่อสารอนาล็อกไม่สามารถทำได้นะครับ แต่ IP Radio สามารถที่จะจอยกี่กลุ่มก็ได้ อยู่ที่การตั้งค่านะครับของการ manage Server Management Platform ครับ เรามาดูการตั้งค่ากันนะครับ จากตัวอย่าง ผมจะทำการแยกกลุ่มต่างๆของเครื่อง นะครับ เครื่องนี้ให้อยู่กลุ่ม Quality นะครับก็จะอยู่ที่กลุ่ม Quality อยู่ที่ 12 นะครับ เครื่องนี้จะให้อยู่ที่กลุ่ม TC Comtest นะครับ สองเครื่องแน่นอน 2 เครื่องนี้ติดต่อกันไม่ได้แน่ๆ เห็นไหมครับ อยู่เพราะอยู่คนละกลุ่มหรือคนละช่องความถี่นั่นเอง ครับ อีกหนึ่งเครื่องก็จะเป็น PC Dispatcher นะครับ PC Dispatcher ผมจะให้อยู่ในกลุ่ม P กลุ่มที่ 1 กลุ่ม PQ แล้วกัน เพราะฉะนั้นทั้ง 3 กลุ่ม ทั้ง 3 คนอยู่คนละกลุ่มนะครับ จากตัวอย่าง จะเห็นว่า ตัว PC Dispatcher เนี่ยเขาก็จะอยู่ในกลุ่ม ที่ PQ นะครับ ส่วนตัว ยุที่ 12 เนี่ยหรือเครื่องนี้ก็จะอยู่ในกลุ่ม Quality นะครับ Quality ยุที่ 13 ก็อยู่ในกลุ่ม TC Comtest ทั้ง 3 เครื่องไม่สามารถที่จะรับส่งกันได้ ผมเอา operator ส่งนะครับ ทั้ง 2 เครื่องจะไม่สามารถรับได้เลย คราวนี้เราจะ manage ยังไง เพื่อจะให้เจ้า 3 กลุ่มเนี่ย รวมอยู่ในกลายเป็นกลุ่มเดียวนะครับ มาดูการ manage กันครับ ก่อนอื่นก็ทำการล็อกอินเข้าสู่ระบบ Spender Network เหมือนเดิมนะครับ ภายใต้ Account ของเรา Verify Code ด้วยนะครับ เมื่อทำการล็อกอินเข้าสู่ระบบแล้วเนี่ย ให้เรามาเลือกเมนูตัวล่างนี้ก่อนครับ เลือกที่ เมนูที่ 5 นะครับ Relevant Group นะครับ หลังจากนั้นทำการเชื่อมโยงนะครับ ต้องมีกลุ่มหลักที่จะเชื่อมโยง ผมจะให้กลุ่มหลักเป็น Quality กลุ่มหลักเป็น TC Com TQ ก็ได้ครับ PQ ฝั่งซ้ายนี่คือ แสดงว่ายังไม่มีการเชื่อมโยงใดๆนะครับตรงนี้ยังว่างอยู่ ถ้าเราต้องการเชื่อมจะเชื่อมกับกลุ่มไหนเราจะสมมุติเราจะเชื่อมกับกลุ่ม TC Com Test นะครับ แล้วก็ add ไป มาละ อันนี้ผมจะทำการทดสอบ เพียงแค่ 2 กลุ่มในการเชื่อมโยงก่อนเพราะว่ากลุ่ม Quality นี้มีการสร้างกลุ่มไว้ภายนอกของแพลตฟอร์มตัวนี้นะครับมันเลยมองไม่เห็น เราจะทำการเชื่อมโยงแค่ 2 กลุ่มให้ดูเป็นตัวอย่างก่อนนะครับ เมื่อได้ตามนี้แล้วเราก็ทำการ modify ตรงนี้ ตรงจุดนี้นะครับ กับบรรทัดฝั่งซ้ายเนี่ยที่เป็นเมนูก็คือลิงก์เดียวกันนะครับเราเลือกกดจากตรงไหนก็ได้ผมก็กดจากตรงนี้เลย จะมี 2 ด้านเห็นไหมครับ ลูกศรถูกเนี่ยเขียนว่า A listen กับฝั่งขวาจะเป็น B listen นั่นหมายความว่าต้องการให้ฝั่งไหนได้ยิน ถ้าเราต้องการจอยกลุ่มทั้งสองกลุ่มนี้ให้สามารถรับฟังกันได้ นะครับนั่นหมายความว่า เราก็ทำการติ๊กลูกศรถูกทั้งสองฝั่งนะครับ นั่นหมายความว่าทั้งสองกลุ่มก็สามารถพูดคุยกันได้เป็นกลุ่มเดียว อันนี้เหมาะสำหรับอะไรเหมาะสำหรับกรณีเรามีแผนกซึ่งเรามีบริษัท ห้างร้านต่างๆมีสาขาเยอะสมมติมี2สาขา3สาขา4สาขาก็แล้วแต่แล้วก็มีแผนกเซลล์ซึ่งเป็นแผนกขายแผนกหลักอยู่เราสามารถจอยของทุกสาขาให้มารวมเป็นก้อนเดียวกันเพื่อพูดคุยแบ่งปันกัน ข้อมูลกันได้นั่นเองนะครับแต่กรณีจะไปใช้ในรูปแบบอื่น ต้องการเพียงแค่ ฟังในฝั่งของทางด้านขวาแต่ไม่ต้องการให้ฝั่งด้านซ้าย ไม่ต้องการให้ฝั่งด้านขวาจะได้ยินเสียงที่เราพูดออกไปหรือเป็นการ แอบฟังข้อมูลประมาณนี้ก็สามารถตั้งได้นะครับอันนี้อยู่ที่เจตนาของผู้ manage นะครับอย่างไอ้คลิปนี้เราจะยกตัวอย่างเป็นการจอยกลุ่มนั่นหมายความว่าทั้งสองฝั่งต้องได้ยินซึ่งกันและกันซึ่งอยู่คนละกลุ่มนั่นเองนะครับ เมื่อ manage เสร็จแล้วนะครับเราก็มาทำการทดสอบ เครื่องหมายเลข12ผมจะ ย้ายกลับมาให้เขาอยู่ในกลุ่ม Quality นะครับ กลุ่ม PQ นะครับ PQ เครื่องหมายเลข13อยู่กลุ่ม TC Comtest เหมือนเดิมเห็นไหมครับนั่นหมายความว่า2คนนี้อยู่คนละกลุ่มแต่สามารถคุยกันได้เห็นไหมครับ คุยกันได้ คราวนี้มาดู PC Dispatcher CP Dispatcher อยู่ในกลุ่ม PQ ครับ เมื่อกดไปก็จะได้ยินเหมือนกัน ครับ แล้วถ้าเราต้องการจะจอยสัก3กลุ่มล่ะทำได้ไหมทำได้ครับเดี๋ยวผม เอา Operator หรือ PC Dispatcher ให้มาอยู่ในกลุ่มของ กลุ่มที่1แล้วกัน เนี่ยมีสมาชิกตัวนี้อยู่ให้อยู่คนละกลุ่มไปเลย อยู่ในกลุ่ม GP Grand นะครับตอนนี้ PC Dispatcher อยู่ในกลุ่มของ PC Grand GP Grand Tower นะครับ นั่นหมายความว่าตัว Operator หรือ PC Dispatcher เรียกไปก็จะไม่ได้ยินเห็นไหมครับ ก็จะไม่ได้ยิน เราก็ทำการจอยกลุ่มนะครับ ก็เหมือนเดิมครับไปที่เชื่อมโยง แล้วเราก็กำหนด ตัวนี้ให้เข้ามาอยู่ในกลุ่มที่เราต้องการจอยก็ add เข้าไปครับ แล้วก็ modify ครับ ถ้าเป็นลูกศรสองข้างอย่างนี้ถูกแล้วนะครับ คราวนี้หมายความว่าเครื่อง กลุ่มที่เป็น TC Comtest กับ Grand Tower ก็สามารถคุยกันได้คราวนี้ก็จะเหมือนจะมีอันหนึ่งก็คือกลุ่มของ PQ ก็ยังคุยกับ Grand ไม่ได้เราต้อง add อีกอันหนึ่งเพื่อให้ PQ กับ GP Grand สามารถคุยกันได้ก็เพิ่มอีกอันหนึ่งครับ แล้วก็เปลี่ยนตรงนี้นะครับเป็น PQ แล้วก็เลือก Grand เข้ามา modify ถ้าติ๊กถูกอย่างนี้ก็แสดงว่าทั้ง3กลุ่มสามารถจอยกลุ่มกันเป็นที่เรียบร้อยคราวนี้เรามาทดสอบ ไปหน้า Dispatcher คราวนี้ผม Dispatcher ส่งนะครับ เห็นไหมครับทั้ง2เครื่องสามารถรับได้แล้ว ทั้ง3เครื่องนี้ อยู่คนละกลุ่มนะครับ PC 12 U12 อยู่ PQ เห็นไหมครับ U13 อยู่ TC Comtest Operator อยู่ในกลุ่มของ GP Grand แต่3กลุ่มสามารถรับส่งกันได้นะครับ และนี่ก็คือความยืดหยุ่นของตัวซอฟต์แวร์ของตัวระบบ Spender Network นะครับเราสามารถ manage การตั้งค่าต่างๆได้ ให้ สอดคล้องให้เหมาะสมกับองค์กรของเรานั่นเอง ก็คิดว่าคลิปนี้จะ มีประโยชน์นะครับก็ลองไปศึกษาการใช้งานกันดูแล้วจะมีการแนะนำใน การใช้งานเทคนิคดีๆต่างๆให้ติดตามกันต่อไปนะครับใน EP ถัดไป วันนี้ก็ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ